วันนี้มีรถใหม่เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Honda Phantom 200cc นะครับ คันนี้แต่งจัดเต็มมาเลยนะครับผม เรามาดูรอบคันก่อนนะครับ โอเค ลองดูแต่ละจุดนะครับผม อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไร ชุดหน้าก็จะเป็นเนี่ยครับไฟเหมือนพวก Fat Boy เนาะ Fat Boy ของฮาร์เล่ไฟดวงใหญ่ เป็นหลอด จานฉายเป็นแก้วนะครับ ค่อนข้างสว่าง มีไฟสปอตไลท์ แฮนด์แบบกว้างนะครับ โช้คหน้าเดิม บังโคลนหน้า อ๋อ อันนี้ทำสีมาแล้วนี่ ลายไฟนะครับทำสีลายไฟไว้ สภาพสีโอเคนะครับ ดูยางครับ ยางก็โอเคนะ มีขนอยู่เลย รถไม่ค่อยได้ขี่อะครับ สภาพอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ล้าง <laughs> ฝนตกๆขี้เกียจนะครับ เขาบอกว่าที่ขายเนี่ยเพราะว่าเขามีมอเตอร์ไซค์เล็กอยู่2คันด้วยนะครับ แล้วก็เวลาจะออกไปไหนก็ต้องใช้รถยนต์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย คันนี้จะค่อนข้างเกะกะบ้านเขาหน่อย แผงคอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เฉพาะแผงคอนะครับ นะครับ นี่ครับ ถังทำสีนะครับ ถังกับบังโคลนหน้าเขาทำสีมานะครับ ดูจากสภาพนี่เพิ่งทำมาไม่นานนะครับ สีถังเพิ่งทำมาไม่นาน นี่ผมยังไม่ได้ขัดนะครับ ถ้าขัดจะสวยกว่านี้อีก ชุดหน้าจะมีกันล้มด้วย มีกันล้ม มีไฟสปอตไลท์ด้วย ซ้ายขวาเลย เครื่องนะครับ เครื่องก็แห้งๆดีนะ แต่ว่าเขาพ่นสีมาแล้ว เอาตรงๆงาน เขาเก็บงานไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แต่ว่า มันข้อดีคือเขาแต่งมาเยอะเราไม่ต้องมาแต่งเองให้เปลืองเงินนะครับ เบาะเดิมหุ้มมาแล้ว โอ้ยเพิ่งหุ้มมานี่ เบาะนี่เพิ่งหุ้มมานะครับ ถ้าขาดก็สวยแล้วเนี่ยไม่มีรอยขาดเลยนะครับ นะครับ หุ้มมาใหม่ พิงหลังเดิม พิงหลังเดิมยังไม่ได้หุ้ม พักเท้าเป็นแบบแบนใหญ่นะครับ แป้นใหญ่นะครับหลังเล็ก ท่อก็เป็นท่อแต่งนะครับท่อคู่ นะครับ ทะเบียนก็สวยอยู่นะทะเบียน101นะครับนี่ เป็นกรุงเทพแต่ว่าเป็นเลข101นะครับเผื่อใครอยู่101นี่ เข้ากันเลยนะ โอ้ยของแต่งเยอะ สองข้างนะครับ สองข้างเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้มีแถมสาย คลัตช์ให้ด้วยเลยเนี่ย สายคลัตช์ผมไม่ได้แถมนะแต่ผมเอาออกก่อน <laughs> ภาษี เขาต่อไว้แล้วนะครับภาษีปี66นะครับกุมภา66โอเคกระเป๋าใช้งานได้ดีนะครับกระเป๋าไม่ได้ทำสีนะครับกระเป๋าเดิม สภาพดีนะครับกระเป๋าข้างในก็สภาพดีนะครับ นะครับ ดูโซ่สเตอร์บ้าง ก็พอใช้ได้อยู่นะ โซ่สเตอร์ใช้ได้อยู่ มืดไปหน่อย โอเคพอใช้ได้อยู่ ปลอกแฮนด์เป็นนกอินทรีนะครับ มีปุ่มอันนี้น่าจะเปิดปิดไฟหน้า อันนี้ถ่ายแบบยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับ แต่ผมจะเปิด ระบบไฟให้ดูนะ โอเค โดยรวมดีนะครับโดยรวมดีนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างเลย นี่ถ้าไปเก็บงานอีกสักหน่อยนึง ตอนนี้มันเลอะสีที่เขาพ่นเครื่องไว้ ถ้าขัดออกแล้วพ่นสีดำก็สวยแล้วเนี่ย ฝนตกก็เลยยังขี้เกียจนะครับก็เลยลองขายสภาพแบบนี้ไปเลย สภาพดีนะ โอเคลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ สถานะขึ้นปกตินะครับ อ๋อท่อรั่วนี่หว่า ไม่เป็นไรขันแน่นขึ้นก็ได้ละ เครื่องดีนะครับอันนี้เสียงที่ดังเนี่ยมันเสียงคอท่อนะครับคอท่อมีรั่วนิดนึง น่าจะประเก็นไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวใส่ประเก็นคอท่อแล้วก็ขันให้แน่นก็ เสียงน่าจะหาย แล้วแหละแต่เสียงเครื่องไม่ดังนะครับ เงียบปกติ นะครับเสียงเครื่องนี่ดังปกตินะเงียบปกตินะ ท่อไม่แฉะนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับท่อไม่แฉะ โอเค ดูไฟบ้างนะครับ เปิดตรงไหนเนาะ อ๋อตรงนั้นจะเป็นปุ่มเปิดปิด ไฟสปอตไลท์ตรงนี้ นี่ครับ โอเค ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเช็คไฟเลี้ยวขวาให้หลอดน่าจะขาด ไม่มีอะไรครับนอกนั้นโอเคนะครับ ครับคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 32,000 บาทถ้วนนะครับ ใครชอบรถแต่งก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่ารถเดิมๆมาแต่งอย่างเงี้ยเฉพาะค่าแต่งก็ 20,000 อัพแล้วนะครับ 20,000 อัพไม่รวมตัวรถนะครับค่าของแต่งขนาดนี้ อันนี้ได้ไปเลยนะครับ 32,000 บาทไม่ต้องเสียเวลารอ โอเคขอบคุณครับใครมาก็มาดูได้ที่นะครับ ถนนสนามบินน้ำ ปากซอยนนทบุรี 50 นะครับ โทรก็ 0865369632 ขอบคุณครับ